สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้เราก็ได้ตัดแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้เราก็ได้ตัดสลัดเราแล้วนะคะ นี่แปลงนี้ โตไวได้ขายไวเนาะ ปลูกสลัดนี่โตไวจริงๆนะคะ นี่ค่ะ เราตัดกองไว้ตรงนี้นะคะ ตรงโน้นอีก เดี๋ยวเราก็จะไปตัดเนาะ กอใหญ่ๆ กอสวยๆนะคะ พี่น้องจ๋า กอใหญ่ไหมคะ ใหญ่ๆสวยๆนะคะนี่ กอหนึ่ง โอ้ย กินได้ทั้งบ้านเนาะ อันนี้มันเป็นดินนะคะ ปลายใบมันนี่เป็นดินเนาะ กูรูเอาวางไว้อย่างนี้ มันเป็นดินค่ะ กอหนึ่งกินได้ทั้งบ้านเลย โอ้ย กอใหญ่มาก 3 กอโล 4 กอโลนะคะ พี่น้องจ๋า มันกอใหญ่มันหนักเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวกูรูจะตัดตรงนี้นะคะ มันโตไวอะไรนี่ ดูสิคะ มันโตไวมากเลย เราต้องตัดตรงนี้ออกแล้วนะคะ ว่าจะเก็บไว้ไปพะเยาก็คงจะเอาตรงโน้นน่ะ เอาไว้พะเยาเนาะ แล้วก็ หัวแปลงตรงโน้นสลัดแดงเนาะ อันนี้ไม่ทันแล้ว มันโตไว เอาไว้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมันก็จะดอกซะแล้วเนาะ ดูสิคะพี่น้องจ๋า มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวกูรูจะตัดต้นใหญ่ๆพวกนี้แหละค่ะ ดูสิคะ ต้นใหญ่กอใหญ่มากๆเลย น่ากินมาก มันไม่ขมนะคะ เดี๋ยวจะเด็ดให้ดู อันนี้เรารดน้ำไปเมื่อกี้เนี้ย เรารดน้ำมันแล้วนะคะ เดี๋ยวกูรูจะกินให้ดูสักใบก่อน โอ้ย กรอบมากเลย มันก็จะเป็นยางนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ค่ะ กูรูจะกินให้ดูนะคะ อือหือ พี่น้องจ๋า ไม่ขมเลย แล้วก็กรอบด้วย อร่อยด้วย มันๆเนาะ ไม่ขมอย่างนี้กินอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้เรารดน้ำไปเมื่อกี้ แต่เราก็ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นอินทรีย์เนาะ อันนี้ที่แดดมันร้อนจัด แดดร้อนมาก มันก็เลยไหม้อย่างนี้นะคะ วันนั้นเราไปธุระ ไม่ได้รดน้ำเนาะ กลับมาไหม้หมดเลย เหี่ยวหมดเลยนะคะเนี่ย มันร้อน อากาศมัน ที่อื่นฝนตก ที่นี่มันไม่ตกนะ อร่อยมากเลย แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ้า กูรูจะตัดผักสลัดก่อนนะคะ สลัดแดงเรายังไม่ตัด เราจะตัดแต่สลัดสีเขียวนะคะ เราจะเก็บใส่ตะกร้าก่อนนะคะ สวยๆ นะคะ กอหนึ่งกินได้ทั้งบ้าน กอใหญ่มาก แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ FC ใหม่ FC เก่า ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชม กูรูจะไปตัดสลัดก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ